เข้าอีกแล้ว เลข10หลัก แม่นหลายๆเมื่อผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ออกมาตรงกับ เลข10หลัก เข้าตัวตรงๆเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 ขอบอกท่านผู้ชมว่าเลข10หลัก งวดที่ผ่านมาหลายงวด เข้ามาตลอดยังไม่มีหลุด งวดที่ผ่านมาผมได้นำผลย้อนหลัง ให้ผู้ชมได้รับชม 10 งวด ผลยังไม่หลุด งวดนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2567 ก็เข้าอีก รับรองได้เลยว่า ไม่มีพลาด ท่านผู้ชมมีเลขเด่น แม่นๆ ตัวเดียว สามารถนำมาเทียบกับ เลข10หลักได้เลย คำเตือน เลข10หลัก งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เข้าอีกแล้ว แม่นหลายหลาย เข้าที่เลข หลัก 6 คือ 60 61 67 68 69 เข้าที่เลข 67 เข้าตรงๆเลยครับ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 ออก 095867 และเข้าที่เลขหลัก 2 คือ 20 21 23 25 26 27 28 29 เข้าที่เลข 28 เข้าตรงๆเลยเลขท้าย 2 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลเลขท้าย 2 ตัว ออก 28 เลขเด่นบน เลขเด่นบน 3 ตัวมา 1 ตัวคือ เลข 4 เลข 5 เลข 6 เข้าที่เลข 6 สลากกินแบ่งรัฐบาล ออก 095867 เด่นล่าง 2 ตัวมา 1 ตัว คือเลข 5 เลข 9 ไม่เข้านะครับ งวดนี้ไม่เข้า เลขท้าย 2 ตัวออก 28 เลข 10 หลัก รับรองได้เข้าตลอด ปีที่ผ่านมาไม่มีหลุด ถึงปี 2567 ก็ยังไม่หลุด เพื่อเป็นแนวทางเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล ติดตามชมได้ต่อไปครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ